ถ้าพูดถึงตามคำสอนจริงๆนะลูกนะ แม้เอาเงินเอาทองมากองเท่าภูเขา ปนเปื้อพ่อแม่ให้อยู่อย่างสบาย ไม่อดไม่อยากอะไรก็ตาม ยังไม่ถือว่าอุปัฏฐากพ่อแม่ อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ แต่ถ้าใครเนี่ย ทำให้พ่อแม่นั้นเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งได้ ถือว่าลูกคนนั้นได้ทดแทนบุญคุณของผู้เป็นพ่อ ผู้เป็นแม่แล้วอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ นี่คือตายคาพระพุทโธลูก เราเลยว่าอย่างนี้ พุทโธนี้เลิศประเสริฐครอบโลกครอบจักรวาล เปรียบเหมือนเรือสำเภาใหญ่ นำสัตว์โลกข้ามท้องมหาสมุทรโดยไม่เป็นอันตราย ปลอดภัยที่สุด พุทโธพุทโธดิ่งอยู่อย่างนั้น อยู่ในจิตของบุคคลคนนั้นเมื่อตายขณะนั้น ทุคติภูมิปิด นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานปิด เพราะอำนาจของพุทโธเจ้าแสงสว่างไสวครอบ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 ไปหมด เห็นไหมล่ะ ขึ้นสู่เทวโลกโดยถ่ายเดียว เพราะถือว่าตายคาบุญคากุศล ตายคาสมาธิคือพระพุทโธ เห็นไหมล่ะ ถ้าจะพูดถึงก็ยกนั่น สุปฏิฏฐิตาเทพบุตร นั่นตายคาพระพุทโธ มัตตกุณฑีอย่างนั้น ตายด้วยความเคารพพุทธเจ้า ถ้าพูดถึงว่าก็ตายคาพระพุทโธนะ เห็นไหมล่ะ นั่นบั้นปลายสุดท้าย มีความเชื่อความเชื่อใจเกิดนี่ไม่ต้องไปถึง ไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นนะลูกนะ นี่ถ้าพูดถึงเมื่อกี้ พูดถึงความเคารพไง เมื่อความเคารพเกิดปั๊บ ก็ปั๊บลงตอนนั้นเลย สมบูรณ์บริบูรณ์นะลูกนะ มาเคารพนี่ เคารพพุทธเจ้านี่ หนึ่งไม่มีสอง นะ พุทธเจ้าตรัสยังไงก็เอาตามนั้น เขาเราเป็นพระนี่ ต้องสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยการเป็นลูกยอดกตัญญู พ่อตรัสยังไงเราก็เอาตามนั้น เราไม่มีคำว่าแยกแยะ เอานี่ห้ามนะลูก ห้ามจับเงินจับทอง เราก็ไม่จับ ห้ามขุดดินดาหญ้านะลูก เราก็ไม่ขุดดินดาหญ้า นั่น ยิ่งนี่ของใหญ่ๆนี่ ห้ามฆ่ามนุษย์ ห้ามเสพกาม ห้ามลักของคนนั้นคนนี้ ห้ามอวดอุตริมนุษยธรรม ธรรมที่ไม่มีในตน ยิ่งระแวดระวัง รองลงมานี่ กลางๆนี่ สังฆาทิเสสนี่ สังฆาทิเสส 13 นี่ ศึกษาไปปั๊บนี่ มีแต่เรื่องผู้หญิงและเรื่องกามเป็นส่วนใหญ่ นั่นแหละเรื่องของเรื่องมัน อ้าว พ่อบัญญัติแล้วปั๊บ เราก็เคารพ เราเอาตามนั้น ไม่ทำ ไม่พูดเยี่ยวหญิง ไม่พูดให้หญิงบำเรอ ตนด้วยกาม ไม่หาเรื่องหาราวต่างๆที่จะให้จิตใจมีความปฏิพัทธ์รักใคร่ผู้หญิง หาวิธีออกให้ได้ ดูสังฆาทิเสส 13 ความกำหนัด อย่าให้มันมีกับสตรีเพศ ถ้ามีแล้วก็เกิดเรื่องเกิดราวทันที ต้องอาบัติตัวนี้ นั่นสังฆาทิเสส 13 แล้วก็เราศึกษากันทุกคนนี่เป็นพระใช่ไหมล่ะ มีอะไรบ้างเราก็รู้อยู่ในนั้นอยู่ นี่เป็นเรื่องภายใน เป็นเรื่องของพระที่จะต้องศึกษาความรู้โดยถ่ายเดียว แล้วก็เอาตามนั้นปั๊บด้วยความเคารพปั๊บ เราไม่เบรกแนวไปไหน ไม่ได้มีคำว่าลับลมคมในไม่ได้มีใบว่าภายนอกอย่างภายในอย่างนี่คือความเคารพพอเคารพปั๊บป้างเลยตอนนี้ มอบการถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้า นั่นแหละเรียกว่าศรัทธาธิกะ เมื่อศรัทธาธิกะอันเริ่มแรก เป็นพลังใหญ่ไปเรื่อยๆเป็นพลังใหญ่ไปเรื่อยๆตามหลักคำสอนคือหลักพระวินัย ตัวนี้พระวินัยนี้คือศีลศีลนี้คือรั้วกั้นกิเลสอย่างหยาบ มันก็จะทำลายทิฏฐิมานะ ลงไปเรื่อยๆด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้า เผากิเลสไปเรื่อยเผากิเลสเรื่อยๆจนเข้าสู่มรรคขั้นต้นโสดาบัน นี่ที่เรียกว่านี่ศรัทธาธิกะจนเป็นอาจลศรัทธานั่นเป็นศรัทธาที่เต็มภูมิในการสลัดเป็นสลัดตายกับพระพุทธเจ้าคือธรรมคือวินัย มันจะไปอย่างนี้ นี่คือเหตุและนี่คือผล ที่พวกเราจะว่าไงอ่ะ ถ้าพวกเราไม่เคารพพระพุทธเจ้าแล้วพวกเราจะบวชมาทำไมนั่น คือวกมาสอนตัวเองนั่น เหมือนหลวงปู่สอนตัวเองนั่นได้ไปฆราวาสนู่นถ้าบวชครั้งนี้เอาดีไม่ได้ตายซะ ถ้าเราไม่สามารถทรงมรรคทรงผล ไม่สามารถค้นในวิชา เราก็จะตายตามป่าตามเขารูปเดียว แม้ตายแล้วก็จะไม่เกิดมาจะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์จะเกิดในเทวโลกและภาวนาต่อที่นั่น เห็นไหมล่ะ นี่ก็คือมันไปจากเริ่มต้นของมันตั้งแต่เป็นฆราวาส พอเราถือศีล221ข้อเป็นฆราวาสนี่เห็นไหมล่ะถือปั๊บความศรัทธามันก็เกิดปั๊บ โอ้เลือดประเสริฐขนาดนี้มีแต่ของดีทั้งนั้นบุญทั้งนั้น ไม่ได้สนใจกับบอกว่าคนนั้นจะทำอย่างนี้คนนี้จะทำอย่างนี้ นี่วกเข้ามานี่เราทำดีหรือยัง ตามหลักคำสอนของพ่อหรือไม่ เป็นลูกที่ดีหรือเป็นลูกอปีเราวกตัวนี้อย่างเดียว นี่คือทางเดินเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล เมื่อความศรัทธาตัวนี้เกิดปั๊บ การภาวนา ถ้าจะพูดให้ฟังตรงๆนะลูกมันเป็นสมาธิอยู่ตลอดนะ สมาธิอยู่ที่ไหนอยู่ที่ศีลบริสุทธิ์ตัวนี้ นึกถึงศีลปั๊บมันก็เป็นหนักแน่นในความเคารพปั๊บเลย ไม่มีคำว่าออกนอกลู่นอกทางเลยนะเหมือนกับพระพุทธเจ้านี่อยู่กับเราตลอดตลอด สอนเราอยู่ตลอด เหมือนเราเป็นลูกที่พระองค์ รักที่สุดก็ว่าได้ ในความรู้สึกนะนี่พูดถึงในใจเป็นฆราวาส ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำก็เหมือนกับสายพระเนตรจ้องอยู่อย่างนี้แหละ ขณะที่เราอยู่ในป่า ป่าช้านี่ที่กำลังเผาศพอยู่นี่ เราเริ่มฝึกอะไรใหม่เรากลัวนะ ก้าวขาไม่ออกก็เหมือนสายพระเนตรพ่อจ้องอยู่นั่น ดูใจของตัวเองนั่นทำนองนั้น วางทุกสิ่งอย่างเราก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน อย่าไปเอาความ ไอ้ความกลัวตัวนี้ออกมาเพ่นพ่าน เอาความกล้า ในความเคารพ ในบิดานี่ให้มาก สละเป็นสละตายไปทำนองนั้นแหละ นี่พูดให้ฟัง หรือว่าเราจะเป็น อะไรที่บอกว่าเป็นความเคารพ ที่สุดโต่ง เรียกว่าสถาธิกะไปอีกเรื่องหนึ่งนะ พวกนี้ถ้าไปทางชั่วก็ชั่วนะ พูดถึงได้ถ้าไปทางชั่วก็ชั่วมันแล้วก็จะยกใครล่ะยกจอมโจรองคุลิมานอหิงสกะ ก็คิดว่าใช่นี่ นั่นน่ะนึกตึกตองดูอ้าวก็อาจารย์ของข้าพเจ้านี่นะอาจารย์สอนอย่างนี้นะก็เชื่อครูบาอาจารย์นี่ก็เพราะว่าเป็นคนดีอหิงสกะนี่ ผู้ไม่เบียดเบียนนี่นะ ก็คิดว่าเป็นคนดีนี่ คนดีลูกศิษย์ดีต้องเชื่อในครูในบา เนี่ยน่ะนี่เรียกว่าสถาธิกะ นี่ครูบาอาจารย์ใช้ไปไหนก็ต้องไป ก็เหมือนกับพระ ใบลานเปล่าที่เอาสามเณรเป็นอาจารย์นั่นแหละแบบเดียวกัน ท่านไม่มีทิฏฐินี่ นั่นแหละเพราะท่านต้องการมรรคต้องการผลทิฏฐิตัวนี้เลยตัวที่มันขวางกั้นเรื่องมรรคเรื่องผล นี่เราก็ศึกษาไปศึกษาไปอ๋อเราต้องเอาอย่างนี้ ต้องซัดทิฏฐิตัวนี้ให้มันออกจากใจให้ได้ ทำไมไอ้ทำยังไงทิฏฐิมานะจึงจะออกจากใจได้อย่างรวดเร็ว ต้องสร้างความศรัทธาให้มาก ศรัทธาในพระพุทธเจ้าโดยถ่ายเดียว ถ้าเราเชื่อครูเชื่อบาล่ะ กลัวว่าจะเหมือนอหิงสกะ ถ้าครูบาอาจารย์รูปนั้นอยู่ในหลักพระวินัยเป๊ะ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 เราก็ลงใจ ใช่ไหมล่ะเรากลัวว่าเราจะเป็นเหมือนอหิงสกะ คนดีกลับกลายเป็นมหาโจร เพราะว่าความเชื่อในครูในบา ครูบาอาจารย์บอกให้ไปไหนก็ไปบอกให้ไปตายก็ไปพูดให้ฟังตรงนะลูกนะนั่นแหละคนดีน่ะ อหิงสกะก็เลยเชื่อในครูในบา เลยต้องฆ่าคนเป็นพัน พระพุทธเจ้าก็ยกอหิงสกะเป็นบุคลาธิฐาน สอนมาเรื่อยๆสอนมาเรื่อยๆ บางทีไปสอนนี่ก็ยกอหิงสกะ บางทีก็สอนนี่ก็ยกอหิงสกะทำนองนั้นแหละ ที่พวก